สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับและในคลิปนี้แล้วก็อยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจหมู่บ้าน ก็จะเป็นหมู่บ้านนิรนามนั่นเองครับ โอ้เดี๋ยว ลงปุ๊บแม่งร้องปั๊บเลย เดี๋ยวต้องหาพื้นที่สูงๆก่อน โอ้แล้วด้านหน้าก็มีซอมบี้ด้วยนะ โอ้ยด้านหลังวิ่งหลายตัวเลย ประมาณสัก 2-3 ตัว แล้วรถมันมาคว่ำอะไรตรงนี้วะเนี่ย จะระเบิดไหมวะ คงจะไม่ระเบิด โอ้ย 2 ตัว จัดการไปก่อนนะครับตอนนี้ วิ่ง2ตัวนี่กันอันตรายมากเลยเนี่ย โอเคหมดนะ เดี๋ยวต้องลองลงไปเช็คดูก่อน เฮ้ยไอ้นี่ด้วย แม่ทำเนียนเลยนะทำเนียนเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่วิ่ง ตัววิ่งน่าจะหมดนะ โอเคหมด ไอ้พวกที่มันเดินไม่ต้องไปสนใจมันครับตอนนี้ ในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจหมู่บ้านนิรนามนะครับ ก็อยู่บนภูเขาเลย ท่านผู้ชมเห็นทางตรงนั้นไหม จากปกติแล้วมันจะไม่มีใช่ไหม แต่ตอนนี้มันมีครับ มันเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นมาแบบปริศนา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจนั่นเอง แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปเอารถก่อนนะครับ ก็จะเป็นรถที่เหมาะสำหรับการขึ้นเขาเลย มันก็จอดอยู่ด้านในตรงนี้ ขอเคลียร์ซอมบี้ไปก่อน รถของมาด้วย เดี๋ยวก่อนที่ผมจะขึ้นไปบนภูเขานะครับ ผมต้องดูน้ำกับอาหารก่อนว่ามีหรือเปล่า อาหารสำเร็จรูปตอนนี้มี6น้ำเปล่ากับอาหารล่ะ โอเค พอได้อยู่ โอเคมา เดี๋ยวเราออกเดินทางกัน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะ ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกา จะมืดแล้วนี่หว่า ถ้าขึ้นไปบนนั้นก็มืดพอดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตั้งแคมป์ด้านบนก็ได้ เดี๋ยวผมมาช่วยผู้รอดชีวิตประมาณสัก 2-3 คนนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปด้วย คันนี้เหมาะหรือเปล่าที่จะขึ้นเขาเนี่ย ก็น่าจะเหมาะนะ นี่เลยครับ ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้เลย ทางก็ยาวไปเลยครับ โอ้เย็นเย็น เดี๋ยวช่วยประมาณสัก2 อุ้ยโดนตบไป1ทีว่ะ ช่วยก่อนช่วยก่อน โอเค ตอนนี้ช่วยได้แล้ว1คน ให้2คนพอดีเลย เอ้ย มีนั่งยิงด้วย เพิ่งเคยเห็น โอเค ตอนนี้ คนที่3ช่วยหมดแล้วครับ ไป มีกี่คนวะเนี่ย มี4คน แต่เสียใจด้วย ช่วยได้แค่3คน รถคันนี้มานั่งหลังกระบะได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้นะ เอ้า ชิบหายแล้ว นั่งหลังกระบะไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร งั้นก็ไล่ออกเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย ยิงทะลุกระจกเลย มาแล้วซอมบี้ เดี๋ยวต้องไล่ออก2คนครับ ไล่ออกไป โอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ย โดนยิงมา โดนยิงมา ตรงนี้ก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวต้องใช้โมโลทอฟนะครับ ไม่กล้าใช้เลยว่ะ ใช้ไปเถอะ คงไม่เป็นไร ไปดีกว่าอุ้ย ไฟลาม ไฟลาม ขึ้นมา หนึ่งคนก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ โอเคไป แล้วทางขึ้นมันทางไหนวะ ทางที่มันถูกอ่ะน่าจะทางนี้นะ จะพาชมบรรยากาศไปด้วยนะว่าเป็นไง อันนี้มันก็ไม่ได้มีเองหรอก ผมก็ลงมอดนี่แหละ ถึงมันจะมีเนี่ย มันก็จะเป็นหมู่บ้านบนภูเขานะครับ บอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ทางมันก็จะลัดรอบภูเขาไปแบบนี้แหละครับ โอ้ แล้วดูวิวตอนค่ำดิ อย่างสวยเลย ตอนแรกก็คิดว่าซอมบี้มันจะไม่เกิดนะ มันเกิดครับ นี่ไง เกิดด้านหลัง นี่ไง ยิ่งหันยิ่งเจอครับ ยิ่งหันยิ่งเจอ ตอนนี้ต้องตามแผนที่ไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว แวะตรงนี้สักหน่อย ตรงนี้มันเหมือนกับที่อะไรสักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวลงไปสำรวจดูนะครับ น่าจะเป็นคาเฟ่เล็กๆ ไม่มีคนอยู่แล้ว อุ้ย ซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ผู้รอดชีวิต เอ้า แล้วทำไม เอ้ย จะบวกแล้วมันจะบวกแล้วป่ะ ต้องระวังหลังด้วย เผื่อบางทีมันอาจจะมีตัวซอมบี้แถวบริเวณนี้ กินน้ำได้ไหม กินน้ำไม่ได้ด้วยว่ะ ได้ยินเสียงเท้า แต่ไม่รู้ว่าเสียงเท้าอะไร ผู้รอดชีวิตมันไปไหนวะ อ๋อนั่นไง ไปปะทะกับซอมบี้โอ้อย่างเยอะเลย เดี๋ยวเข้ามาดูด้านใน โอ้ วิวตอนนี้อย่างสวยครับ ดูดิ อันนั้นก็จะเป็นแคมป์นะครับ แคมป์ของผมนั่นเอง นี่ แคมป์ของผม ไม่มีคนอยู่หรอก เป็นแคมป์ร้างไปแล้ว แล้ว โอ้ เดี๋ยว จัดการซอมบี้กัน ผมอยากจะตั้งแคมป์ตรงนี้สักหน่อยนะ น่าจะได้อยู่แหละ ไม่น่าจะเป็นอะไร ผมไม่รู้ด้วยนะว่าผู้รอดชีวิตผมมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย อยู่ดีก็วิ่งไป ตรงนี้มีซอมบี้แค่2ตัว ถือว่าดีครับ จะได้ตั้งแคมป์ด้วย โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเต็นท์หรือเปล่า ขอให้มี มี2 เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลย มันต้องนอนแบบเร่งรีบสักหน่อย มีมาปะวะ ตอนนี้ยังไม่เห็นหรอก เดี๋ยวถ้านอนไปเดี๋ยวก็เห็นเอง โอเค นอนเลย เฮ้ย นอนได้ปะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา ตีสี่ เหมือนฝนจะตกเลยว่ะ โอเค สภาพอากาศแบบนี้ก็ได้นะ ให้มันเข้ากับบรรยากาศซอมบี้หน่อย สภาพอากาศตอนที่ฝนมันใกล้จะตกนะ แบบนี้เนี่ย ไป ออกเดินทางกันต่อ ไม่รู้ว่ารถจะหายหรือเปล่า จอดไว้ตรงนั้นโอเคไม่หาย รถไม่หาย นั่นคือซอมบี้ใช่ไหม ใช่เลย มีพวกโจรเกิดด้านล่าง มันคงตามขึ้นมาหาผมไม่ได้หรอก ใช่ไหม เฮ้ยแต่ไม่แน่ผมอาจจะส่องถึงก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเท้า เอ้ายิงไม่ร่วงเหรอ มีหลายตัว เดี๋ยวผมว่าไปดีกว่าครับ แล้วพวกเราชีวิตผมล่ะ พวกเราชีวิตผมน่าจะปะทะเดือดกับซอมบี้อยู่ มีรถไฟไหม้ด้วย เอ้าไปไหนวะ สงสัยคงไม่อยากมายุ่งกับผมหรอกมั้งเนี่ยพวกเราชีวิต จะบอกนะว่าวิ่งมาถึงนี้ เฮ้ย เอาขึ้นไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันขึ้นไปไหนวะ พวกเราชีวิตนี่ดูแบบเพี้ยนเพี้ยนมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเพี้ยนที่ใครเอาขึ้นเขาไปแล้วขึ้นเขาไปแล้วอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดผู้รอดชีวิตขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องระวังตัวด้วย เพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างที่หมู่บ้านนั้นแน่นอนผมว่านะ ผมก็ไม่รู้นะว่าด้านในหมู่บ้านตรงนั้นจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
Only have yourself to blame.
จากที่ลองสังเกตดูผู้รอดชีวิตของผมวิ่งผ่านซอมบี้ไปแบบง่ายๆเลยนะแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือผู้รอดชีวิตนั่นเองซอมบี้นี่ไม่น่ากลัวหรอกเอามาดิ เฮ้ย อะไรวะคือผมนี่แบบงงกับผู้รอดชีวิตมากเลยเนี่ย สรุปจะตามมาไหมเดี๋ยวต้องลองใช้คำสั่งดูก่อน เนี่ยวิ่งไปไหนของมันก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะไล่ออกเลย จะไปไหนก็ไป ทางก็แคบซอมบี้ก็เกิดนะครับตอนนี้ นี่ไงเกิดแล้วชนเลยชนกระเด็น เฮ้ย
How did you not see me?
ตอนนี้ก็น่าจะได้ครึ่งทางแล้วแหละ อ๋อวิวโคตรสวยบรรยากาศยามเช้าอุ้ยสวยมากเลย ทำไมมันไกลจังเลยวะเนี่ย โอ้ก็ไกลในระดับหนึ่งนะต้องขับอ้อมมาฝั่งนี้อีกแล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ถ้าอยากมาทางลัดต้องขึ้นกระเช้าครับ กระเช้าน่าจะขึ้นได้นะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวกันเลยอะ เฮ้ยแล้วเหมือนผมเห็นอะไรอะอ๋อมันเป็นควันเครื่องบินตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นสายสลิงกระเช้าเห็นไหมด้านบนอะ ก็ชมบรรยากาศวิวแถวบริเวณนี้ไปนะครับมีหมู่บ้านด้วย อย่างนี้ต้องแวะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่าง มีคนอยู่ในนี้หรือเปล่า มีมอไซค์เก่าด้วยว่ะเฮ้ยเรามีวิ วิตกใจหมด ระเบิดจากตรงไหนวะ อุ้ยตกใจหมดเลยอะเมื่อกี้ ด้านหลังบ้านไม่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่าเข้าไม่ได้วะถ้าเข้าได้จะดีมากอันนี้คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่หรือเปล่า น่าใช่แหละ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ เกิดซะเต็มทางเลย
I gotta get my eyes checked.
เกิดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ระยะทางมันไม่ได้ไกลเพราะอะไรนะครับมันไกลเพราะขับวนไปวนมานี่แหละ เพราะว่าตรงนี้เป็นภูเขาสูงด้วยไง มันต้องใช้ไปว่าระยะทางหน่อย ตอนนี้หลอดน้ำของผมก็ลดไปเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวจอดพักก่อนสักครู่ ถ้าผมจะลงผมจะลงยังไงดีวะเนี่ยก็คงจะต้องลงด้วยกระเช้านะถ้าขับลงก็คงไม่ไหวหรอกโอ้ระยะทางมันโคตรไกลอ่ะ โอเคเดี๋ยวกินน้ำกินอาหารก่อน เติมน้ำไปประมาณสัก4แล้วกัน ประมาณนี้แล้วก็น้ำ3เฮ้ยไม่ใช่ เติมน้ำไป4แล้วก็อาหารประมาณสัก3โอเคเต็ม แต่เลือดไม่เต็มเลยว่ะ ต้องเตรียมความพร้อมก่อน ถ้า bandage ตอนนี้มี3ใช้ไป สงสัยต้องไปรูดของจากซอมบี้ด้วยนะเนี่ย ล่าสุดเมื่อคลิปที่แล้วผมก็ได้ครับ molotov ไปหมดเลยไม่ได้ครับกระสุนเพิ่มเลยครับ กะว่าจะเล่นนอกรอบหน่อยแต่ก็ไม่มีเวลาเล่นเลย ตอนนี้ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้ยตรงนี้มีอ่างเก็บน้ำว่ะ ใกล้ถึงแล้วหรือยังวะ บอกเลยว่ากว่าจะขับรถมาถึงนี่ได้แม่งโคตรไกลอ่ะแบบไกลมากอ่ะ มีทางไปว่าหลายชั้นมาก เดี๋ยวพาสำรวจกันงั้นก็จอดรถไว้ตรงนี้เลย เตรียมอาวุธให้พร้อมครับ เฮ้ย ตัวเดียวป่ะวะ ตัวที่มันวิ่งอ่ะเดี๋ยวต้องระวังหลังด้วย มาไหนๆผมก็มาถึงนี่แล้วขอฟาร์มของสักหน่อย จะได้ค้าผ้า bandage ด้วยเพราะว่าผ้า bandage ไม่มีนั่นเอง ทำไมยิงไม่แม่นเลยวะ ลูกซองกระสุนมันกระจายอ่ะตอนนี้ลดของได้2ชิ้น1ชิ้นตรงนี้นี่เป็นสวนสาธารณะนะครับเพราะว่าเนี่ย เป็นที่เดินเล่นสลับผู้คนที่อยู่แถวบริเวณนี้เนี่ยด้านบนก็เป็นหมู่บ้านแล้ว นั่นคืออะไรวะกระเช้าเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมีกระเช้าตรงนี้ด้วยเหรอ กระเช้าลงมาตรงนี้อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อตอนนี้ผมอยู่ฝั่งนี้ครับตอนแรกผมนึกว่าอยู่ฝั่งนี้ เมื่อกี้รูดของไปหมดแล้วหรือยังเนี่ย นี่ไงทางลงกระเช้า อยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โห โคตรสูงอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลย เสี่ยงเกิน เมื่อกี้ผมขึ้นมา7 โมงตอนนี้13 บ่ายโมงแล้วว่ะ ค่อนข้างที่ใช้เวลาในการเดินทางขึ้นมานะครับเนี่ยตอนแรกผมว่าผมจะขับฮอขึ้นมานะแต่มันจะไม่ได้เห็นบรรยากาศไงก็เลยต้องขี่รถขึ้นมาเฮ้ยแต่ดีนะที่ซอมบี้มันวิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จากที่เห็นเมื่อกี้วิ่งแค่ตัวเดียว ถือว่าดีไปเฮ้ย ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย เอาดิไอไหนมันวิ่งมาวิ่งมา ลูกซองเตรียมพร้อมจังหวะนี้แหละนี่
Oh, you really suck.
วิ่งต่อวิ่งต่อ ตามไหมตามไหม นัดเดียวล่วงเลย โอ้ยตรงนี้ยังมีหลายชั้นเลยอ่ะดูดิ1 2 3 4 4 5ชั้น โอ้แล้วตอนไหนไม่จะถึงวะ <laughs> ขับขึ้นมาก่อนหน้านี้บอกเลยโอ้แบบ ระยะทางไม่โคตรไกลอ่ะ สำหรับใครที่เป็นสายขับรถนี่น่าจะถูกใจเลยนะครับเนี่ย เอา วิ่งไปไหนเออวิ่งไป
Why, oh, why do you exist?
นี่ ไหลลงไหมไหลลงไหม เหมือนมอบเลยครับ แล้ว ซอมบี้มันก็แปลกๆด้วยนะ ซอมบี้ก็ทำตัวแปลกๆผู้รอดชีวิตก็ทำตัวแปลกๆเดี๋ยวพาเดินชมบริเวณ รอบๆหลังบ้านนะครับไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวจะพาดูแค่ด้านหน้านะ ขับรถเลยดีกว่าครับ ถ้าเดินเดี๋ยวไม่ปลอดภัย เห็นแบบนี้ต้องใช้โมโลทอฟครับเนี่ย นี่เอาโดนแค่ตัวเดียว นี่มันเป็นหมู่บ้านที่ไม่ปรากฏบนแผนที่นะครับดูดิไม่ปรากฏบนแผนที่เลย ต้องมาหาด้วยตัวเอง เป็นหมู่บ้านสไตล์แบบ ยุคสมัยเก่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เป็นแบบโบราณอะไม่รู้ว่าโบราณหรือเปล่าเนี่ย มันก็ดูทันสมัยอยู่นะ มันขึ้นตรงไหนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวขึ้นด้านบนตรงนี้ อ๋อตรงนี้เป็นทางไปต่อใช่ไหม น่าจะใช่นะ มีร้านค้าหรือเปล่าเนี่ยถ้ามีจะแจ่มมาก ตรงนี้ขับวนได้ โอ้ เฮ้ยเอ้ย เอา มันวิ่งหนีแล้วมันก็ไปตั้งหลักเฉยสงสัยจะเตรียมพร้อมที่จะวิ่งใส่ เฮ้ย มันกลัวอะไรสักอย่างนี่แหละ หมู่บ้านนี้ทำให้ซอมบี้เพี้ยนครับแล้วก็ผู้คนเพี้ยนไปด้วย หรือไม่บางทีก็จะรวมถึงตัวผมด้วยนะ แล้วนี่คือ ร้านอาหารใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ อ้าวไม่ใช่ ต้องขับรถหาก่อนเผื่อบางทีมันอาจจะมีก็ได้ตรงนี้เป็นทางที่ผมขับมาแล้ว หรือว่าอยู่ด้านบนวะ ผมจำได้นะว่ามันจะมีร้านอาหารด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ ไปโดนตบว่ะ โดนตบไปหนึ่งที รู้สึกว่าล้อหน้าด้านขวาผมมันจะพังนะ ใช่ไหมมันดูเบี้ยวๆอ่ะ เฮ้ย ถ้าพังตอนนี้ก็ไม่เอานะ
Hey, Gary, Taco, your bitch is here and she mad as fuck.
โอ้แล้วดูวิวดิ อย่างสวย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้โหอุ้ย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  เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางไม่อย่าเพิ่งตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอ้ย
For fuck's sakes.
โอ้โห เละไม่เป็นท่าครับเละไม่เป็นท่า เอาไงดีวะเนี่ย ไปไม่ถึงฝัน มันต้องมีแผนอะไรสักอย่างถ้ามันจะขึ้นยากขนาดนี้นะ ผมว่าเดี๋ยวลงไปตั้งหลักก่อนแล้วก็ไปเอาฮอขึ้นมาเลย แบบนี้ไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย ไวเกิลไวเกิล เฮ้ย สภาพรถยับเยินครับยับเยิน โอ้โห โอ้ ตอนนี้ก็กลับมาถึงแคมป์แล้วนะครับ อย่าขึ้นมาเอาฮอเลย จะได้ว่าง่ายๆหน่อย เมื่อกี้ก็ทุลักทุเลหน่อยโอ้บอกเลยว่าตกเขาทีเดียวนี้เสียเวลาไปตั้งนานเลย ไป ตอนแรกก็ แบบว่าจะขับรถแบบชิวๆนะตอนนี้ชิวไม่ได้เลยครับโอ้มืดแล้วเดี๋ยวต้องไปหาวิธีในการตั้งแคมป์ด้วย ตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์ แล้วผมได้เก็บมาหรือเปล่าวะเต็นท์เมื่อกี้โอเคเก็บมาอยู่ เดี๋ยวจะพานับชั้นทางขึ้นนะครับว่ามันสูงแค่ไหน ตรงนี้1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น รวมๆแล้วทั้งหมด 5-6 ชั้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณสัก9ชั้นนี่แหละครับ เดี๋ยวต้องพาบินขึ้นสูงๆนะแล้วก็ดูเลยว่ามันเป็นยังไง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พามาเมื่อกี้นี่ตรงนี้ โหแล้วดูวิวในเมืองอย่างสวย วิวเมืองฝั่งนู้นแล้วก็วิวหมู่บ้านตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นจุดเดียวกันแหละเพราะมันเป็นเส้นทางเดียวกันนะ เดี๋ยวต้องนอนก่อนต้องนอนก่อน โอ้ยโอ้ย จะพังจะพัง จอดไปดีๆโอ้โหเละหมดเละหมดทีนี้ จอดเลยจอดเลย ถึงที่แล้วถึงที่แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมต้อง วางเต็นท์ก่อนนะ วางเต็นท์แล้วก็นอนเพราะมันมืดแล้ว ได้ยินเสียงเศษซากรถป่ะนั่นไง ระเบิดละ โอ้เยอะมาก นั่นไงมาแล้วมาแล้ว เอายังไงดีเอายังไงดี ต้องขึ้นที่สูงเลย เฮ้ย <laughs> ขึ้นไม่ได้มา ลูกซองลูกซอง reload ให้พร้อม ตอนนี้ได้ยินแค่เสียงนะ ดุจังวะ โคตรดุเลย ต้องเคลียร์ให้หมดด้วยนะครับเนี่ยถึงจะนอนได้ ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นเลยครับเพราะมันมืดเอง แล้วไอคอนสีแดงมันคืออะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวผมเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ ตอนนี้ไอคอนมันใกล้มากเลยครับแต่ไม่เห็นตัวนะ เอ้ามันเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Listen, nobody likes you.
อ๋อมันเข้าทางนั้นได้ และไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เฮ้ยโมโลทอฟ ปาไป มันเข้ามาไม่ได้ครับตอนนี้ ยิงยากด้วยนะ เหลือ 2-3 ตัว ยังไงวะเนี่ยมันขึ้นไอคอนอยู่นะเนี่ยไอคอนอยู่ตรงตัวผมเลยแต่ไม่เห็นนะ โอ้ย โอเคหมด หมดแน่นะเหลือหนึ่งตัวว่ะ นอนยังไม่ได้อยู่เหลือแค่ตัวเดียวเองมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
You are utterly ridiculous.
อะไรของพวกมันวะ <laughs> โอเคตอนนี้น่าจะนอนได้แล้ว ตื่นเช้าตอนนี้เป็นเวลา7 โมง พวกโจรเกิดด้านล่างว่ะมันก็ยังตามมาอีกมันขึ้นมาได้เหรอ ส่องกล้องดูเลย กล้องจาก sniper หาไม่เจอว่ะ น่าอยู่แถวบริเวณนี้แหละเดี๋ยวผมว่าไปดีกว่านะเดี๋ยวไปหมู่บ้านด้านล่างกันเลย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน หมู่บ้านก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ นี่เลย ผมหาร้านค้าไม่เจอว่าร้านค้าอยู่ตรงไหน มันอยู่แถวบริเวณนี้แหละแต่หาไม่เจอ ถามว่าทำไมผมถึงสงสัยว่ามีร้านค้าไหมตามจริงผมก็เข้ามาสำรวจแหละหนึ่งครั้ง แต่สำรวจไม่หมดไงเข้าไปเจอร้านค้าพอดีแต่ตอนนี้หาร้านค้าไม่เจอ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับในการมาสำรวจตรงนี้ หมู่บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ลึกลับดีอะ แบบมันดูแบบน่ากลัวยังไงไม่รู้นะ มันเป็นหมู่บ้านที่เงียบเหงามากก็เงียบเหงาสิเพราะว่ามันไม่มีคนไง เออใช่ไหม เดี๋ยวต้องลงดูใหม่นะไอ้ตรงนี้ เฮ้ยนั่นไงตรงนี้จริงด้วย โหแล้วลงยากด้วยนะ โอ้ เจ็บหายแล้วเจ็บหายแล้วไปดีกว่า <laughs> ฮอจอดไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ฮอมีอาการควันขึ้นครับแล้วก็อย่างครับตอนนี้พื้นที่แถวบริเวณนี้ก็ได้ปิดกั้นไปเรียบร้อยครับก็จะเป็นรั้วเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นรั้วยังไง มันจะเป็นรั้วกั้นชายแดนไว้ครับ ไม่รู้อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ นั่นไงเห็นไหมแม่ด้านล่างด้านล่าง ตอนนี้อาจจะยังดูไม่ชัดเฮ้ย ต้องลงจอดฮอก่อน ต้องสละฮอแล้วตอนนี้ อาการไม่ค่อยดีอาการไม่ค่อยดี เฮ้ยอย่าเพิ่งพัง โอเคจอดตรงนี้ก็ได้ <laughs> landing อย่างกับรถ ไม่น่าใช่ตรงนี้นะที่มันเป็นพื้นที่กั้นชายแดนนะ ผมอาจจำผิดตรงไหนก็ได้นะนี่เนี่ยมันอ๋อโอเคจำได้แล้วมันจะผ่าครึ่งแบบนี้เลยครับเนี่ย มันจะเริ่มจากบริเวณตรงนี้แล้วผ่าครึ่งมาตรงนี้เลย เป็นรั้วกั้นแล้วก็ยาวมาถึงยันนี่ล่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเรามีพวกโจรมาว่ะ ไอ้นี่วิ่งมา เรียบร้อย รุดของมาได้มา1ชิ้น ได้นิดน้อย ไม่เยอะมาก เดี๋ยวผมต้องทำลายฮอลำนี้ทิ้งเลยนะ ทำลายทิ้งไปเลย แล้วก็หารถคันใหม่ ตอนนี้ที่ซ่อมรถผมมีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูกันนะ ที่ซ่อมรถตอนนี้ โอเค มี1ชิ้นพอดี เดี๋ยวซ่อมรถคันนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่เลย โอเคมา ตอนนี้ซ่อมรถเสร็จเป็นเรียบร้อย เห็นมีพวกโจรเกิดว่ะ อยู่ด้านในตรงนี้ มันน่าจะติดอะไรสักอย่างนะ เห็นไม่ขับมา ติดอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว เดี๋ยวผมจะพาขึ้นกระเช้านะครับ ซอมบี้มันชอบมาก่อกวนแล้ว จัดการมัน ไป เดี๋ยวไปขึ้นกระเช้าดีกว่า จะให้เห็นวิวด้วยว่าเป็นไง ไปกับจ้าเอกับซอมบี้ก็ตกใจเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นมุมแบบนี้นะ กระเช้ามาหรือยัง เฮ้ยนี่ไงเนี่ย อย่าเพิ่งไป โอ้โห มันไปแล้วมาไม่ทัน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้ระวังแค่ซอมบี้ก็พอ ก็คงจะต้องใช้เวลารอประมาณสัก 1-2 นาที ระหว่างนี้ก็ดักซอมบี้ไปก่อนนะ sticky bomb ปาไปเลย ปาดักไว้ เอ้า แล้วมาปาดักตรงนี้เฉย โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว กดระเบิดไปก่อน คนละฝั่งกันเลยอะ Molotov ดีกว่า น่าจะใช้งานดี Molotov เนี่ย ฝั่งนี้ด้วย มาได้ไหม มาได้ไหม ไอ้ด้านล่างก็ร้องนะ นี่ไงเนี่ย <laughs> โอ้โหแม่งวิ่งมาแต่ไกลเลยอะ มันเห็นผมได้ไงวะทางยานี้ แล้วดูเสียงมันร้องดิ โคตรน่ากลัว ใกล้หรือยัง ใกล้หรือยัง เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไปรีบเลย รีบเลย ผมมันตามจริงๆอ่ะ แบบมันตามมาสุดนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมว่าอยู่ตรงนี้สักพักเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งเต็นท์ตั้งอะไรตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าเป็น mod ที่ผมได้ลงมานั่นเอง ตอนแรกเห็นมันน่าสนใจดีก็เลยลองตัดสินใจลงดู ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร เห็นคนเล่นเยอะนะครับ mod นี้เนี่ย พอลงมาก็รู้สึกชอบดีนะ มันเป็นแบบยังไง เป็นเมืองเพิ่มขึ้นมาในเกมเลยอ่ะ แล้วก็หมู่บ้านที่ทำมาก็สวยดี ดูดิ ยังสวยเลย ถ้าเป็นวิวตอนกลางคืนจะสวยมากๆเลยครับ แต่เห็นวิวตอนกลางคืนแค่นี้หน่อยเองเอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม